ตลาดราคามันตกนะครับ แล้วเมื่อวาน ผมพลาดจริงๆ เพราะผมไม่มีเวลาว่าง ที่จะมาอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆดูในจังหวะที่ราคามันตกนะครับ ก็ คืออยากจะบอกว่านะครับ กำไรนะครับ หรือโอกาสดีๆ เราจะได้ในตลาดที่ราคาตกนะครับ ราคาตก สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาอยู่ในช่องของ PeAui ADA นะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตราคาเหรียญ Bitcoin Cash แล้วก็ เหรียญ Bitcoin BTC นะครับ ก็นะครับเมื่อวานนี้นะครับ ผมได้สังเกตเห็นนะครับ ตลาดที่แดงเถือกเลยนะครับ คือ ตลาดราคามันตกนะครับ แล้วเมื่อวาน ผมพลาดจริงๆ เพราะผมไม่มีเวลาว่าง ที่จะมาอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆดูในจังหวะที่ราคามันตกนะครับ ก็ คืออยากจะบอกว่านะครับ กำไรนะครับ หรือโอกาสดีๆ เราจะได้ในตลาดที่ราคาตกนะครับ ราคาตก เพราะว่าเราซื้อในราคาที่ถูกและเราจะได้จำนวนเหรียญที่ เยอะนะครับ แต่ว่า พอมาถึงวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ ตลาดกลับขึ้นมาเขียวอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับขึ้นมาบวกนะครับสำหรับ เหรียญ บี ที ซี นะครับ เมื่อวานนี้นะครับร่วงลงไปนะครับ เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสี่ เหรียญนะครับ ส่วนวันนี้นะครับกลับตัวขึ้นมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสน ห้าร้อย ห้าสิบ ห้าสิบสี่ เหรียญนะครับ ส่วน เหรียญ เอ่อ BCH นะครับ BCH นะครับ เมื่อวานตกไปอยู่ ห้าร้อยห้า เหรียญนะครับ ห้าร้อยห้าจุดเก้าศูนย์ เหรียญนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับกลับตัวขึ้นมา อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็ เหรียญทอนนะครับ เหรียญทอน อัปเดตเหรียญทอนด้วยนะครับ เหรียญทอนนะครับ เมื่อวานตกไปอยู่ ห้าจุดเจ็ดแปดแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ วันนี้ก็ดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ อยู่ที่ หกจุด สี่ห้าสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าไปดูใน Coin Market Cap นะครับ Coin Market Cap นะครับ จะอยู่มูลค่า สองร้อยสิบสี่จุดเจ็ดสอง บาท อ่า ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ สองร้อยสิบแปด นะครับ จุด ศูนย์แปด นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ตกไปอยู่ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ อ่า เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ตกไปอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามสาม บาทนะครับ แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาปัจจุบันก็คือ สองร้อยสิบแปด บาทนะครับ ณ ณ เวลานี้นะครับ ก็นะครับสำหรับแพลตฟอร์มการลงทุนนะครับ EMCD.io นะครับ ผมก็ยังคงลงทุนอยู่นะครับ แล้วก็แผนก็ก็ยังถือว่าอยู่ในฝั่งกำไรอยู่ต่อให้ราคาตกลงมานะครับ จากวันจากคลิปก่อนที่ผมอัปเดตไปนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ แต่ว่าหายไป สิบ เหรียญนะครับ หายไปประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ก็ยังถือในฝั่งบวกนะ ก็ยังถือในฝั่งบวกอยู่นะครับ ราคาตก จังหวะนี้นะครับ ผมมองว่ายังเป็นจังหวะที่น่า น่าเข้าซื้อนะครับ น่าเข้าทำกำไรอยู่นะครับ ก็จะมาอัปเดตประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับราคาเหรียญ บี ที ซี นะครับ BCH แล้วก็เหรียญ TON นะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง PeAui ADA ของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะมาอัปเดตในครั้งต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ